ตลอดระยะเวลา สิบห้า ปีเต็มและกว่า เจ็ดร้อยสี่สิบ นัดบนเส้นทางนักเตะอาชีพ โทนี่ โครส คือนักเตะผู้ไม่เคยมีประวัติโดนใบแดงไล่ออกจากสนามแม้แต่ครั้งเดียวครับ จะกับทีมชาติเยอรมัน หรือต้นสังกัดอย่างบาเยิร์นมิวนิกและเรอัลมาดริดหมอนี่ก็มักรักษาตัวรอด ไม่เคยต้องกลับเข้าห้องแต่งตัวก่อนใครเพื่อนเลยสักครั้ง สำหรับโทนี่ โครส ใบแดงแรกและใบแดงเดียวที่เกิดขึ้นในชีวิต ต้องย้อนกลับไปราวปี สองพันเจ็ด สมัยเจ้าตัวฟูมฟักกับบาเยิร์นมิวนิกชุด ยู สิบเก้า เกมดังกล่าวโทนี่ โครสร่างดาวรุ่งโดนเหลืองสองเป็นใบแดงไล่ออกจากสนามช่วง สิบ นาทีสุดท้าย ก่อนทีมของเขาจะเสมอไฟบวก ยู สิบเก้า ไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่ง เท่ากับว่าหลังจากวันนั้น และนับตั้งแต่เซ็นสัญญาก้าวขึ้นเป็นนักเตะอาชีพ โครสก็ไม่เคยโดนใบแดงอีกเลย จะว่าไปตัวเลขสถิติในตำแหน่งมิดฟิลด์ที่ต้องดวลแข้งเข้าประทะ และสุ่มเสี่ยงตัดเกมคู่แข่งบ่อยครั้ง ก็นับว่าน่าเหลือเชื่อไม่น้อยที่เจ้าตัวไม่เคยเพลี่ยงพล้ำโดนไล่ออกครับ ยิ่งเปิดสถิติตลอด สิบห้า ปี กับการโดนใบเหลืองคาดโทษในเกม แปดสิบสี่ ใบควบคู่ไปด้วย ก็ยิ่งตอกย้ำว่าโครสเก๋าเกม ฉลาดเล่นและเอาตัวรอดมาได้เสมอ อย่างไรก็ตามแม้จะรักษาสถิติมาอย่างต่อเนื่องยาวนาน หากแต่ทุกอย่างย่อมมีครั้งแรก และครั้งแรกของโทนี่ โครสก็มาถึงจนได้ หมุนนาฬิกากลับไปโปรแกรมลาลิก้า แมตช์ระหว่างเรอัลมาดริดเปิดซานติอาโกเบอร์นาเบลต้อนรับคิโรนาเมื่อค่ำคืนวันอาทิตย์ เกมวันนั้นต้องบอกว่าพลิกล็อกไม่น้อย เมื่อทีมเยือนอันดับ สิบเก้า บุกมาเสมอชุดขาวถึงถิ่นด้วยสกอร์ หนึ่งหนึ่ง แบบเหนือความคาดหมาย ถึงตรงนี้นอกจากผลการแข่งขันจะเซอร์ไพรส์คนฟุตบอลแล้ว อีกหนึ่งไฮไลท์สำคัญของแมตช์นี้ คือโทนี่ โครสดันโดนเหลืองสองช่วงทดเจ็บท้ายเกม และนั่นกลายเป็นใบแดงแรกในชีวิตนักเตะอาชีพของเขาครับ เรื่องของเรื่องคือครึ่งหลังราวนาที ห้าสิบห้า โครสเริ่มต้นด้วยการโดนใบเหลืองคาดโทษในจังหวะทำฟาวล์คู่แข่ง จากตรงนั้นเกมเดินทางเข้าสู่นาที เก้าสิบ มาดริดยังเสมอกิโรนาอยู่ หนึ่งหนึ่ง พร้อมกับสถานการณ์เจ้าบ้านกำลังโหมบุกอย่างหนัก เพื่อต้องการประตูขึ้นนำอีกครั้งให้ได้ ทว่าเพียงเสี้ยววิ กิโรนาดันตัดเกมหน้ากรอบเขตโทษ ก่อนบอลจะไปเข้าทางอเล็กซ์กาเซียที่ยืนอยู่กลางสนาม หมอนี่เตรียมเปลี่ยนจังหวะจากรับเป็นรุกทันที วินาทีนั้นถ้ากาเซียพลิกบอลสำเร็จ นักเตะกิโรนามีโอกาสหลุดไปเล่นเกมโต้กลับอย่างน้อย สาม คนแน่ๆ ไทม์ไลน์เดียวกันตัดภาพไปยังโทนี่ โครสผู้อยู่ใกล้อเล็กซ์กาเซียสุด แน่นอนโครสไม่มีทางเลือกครับ ถ้าปล่อยให้หลุดไป ปราการด่านสุดท้ายอย่างรูดิเกอร์ อาจต้องรับมือคู่แข่งในสถานการณ์ สามหนึ่ง และเรอัลมาดริดมีสิทธิ์ถึงขั้นแพ้ได้เลย ภาพต่อเนื่องโครสจำเป็นต้องตัดฟาวล์กาเซียกลางสนาม เพื่อหยุดเกมสวนกลับทีมเยือนตอนยังมีโอกาส สลับไปฝั่งผู้ตัดสินมาริโอโลเปส ที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดไม่มีอะไรต้องลังเลละ เขาเดินมาควักเหลืองสองเปลี่ยนเป็นใบแดงไล่โทนี่ โครสทันที ถึงตรงนี้โครสเองก็เหมือนรู้ชะตากรรมอยู่แล้ว เพราะหลังโดนไล่ออกเขาไม่เถียงผู้ตัดสินสักคำ แถมตอนเดินออกจากสนามโครสถึงกับยิ้มแห้งเขินๆ ตามประสาคนไม่เคยโดนเลยครับ สำหรับโทนี่ โครส แม้จะน่าเสียดายที่สถิติ สิบห้า ปีถูกทำลายในพริบตา หากแต่มองอีกมุมการเสียใบแดงแลกกับผลประโยชน์ของทีมก็นับว่าคุ้มค่าอยู่นะ ใครจะรู้บางทีหนึ่งแต้มในคืนนั้น อาจตัดสินชะตาแชมป์บั้นปลายฤดูกาลก็เป็นได้